โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ของ Armor ทุกคนนะฮะ แล้วก็หนุ่มหล่อสาวสวยนะฮะสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวมาคุยกันนะครับในเรื่องของ status ของไนท์คุงเนาะว่าที่เพื่อนๆถามเข้ามาครับใต้คอมเมนต์นะครับว่าเจ้าไนท์คุงเนี่ยอัพแบบไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นใต้คอมเมนต์เนาะหรือว่าอ่าไลน์แอดนะครับแล้วก็ Facebook นะครับวันนี้ผมก็ได้มาทำคลิปให้รับชมแล้วนะครับว่าอัพแบบไหนดีนะบางคนบอกว่าเฮ้ยเอาเร็วเยอะๆอาจจะดีกว่านะครับแล้วก็ในอีกบางคนเขาก็บอกว่าในบางส่วนนะบอกว่าอัพ INT เพิ่มดีกว่าไหมครับไนท์คุงอัพ INT ทำให้ skill ของไนท์คุงแรงนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาลองดูนะเพราะว่าตอนเนี้ยผมมา วี สิบเอ็ด มาใหม่ๆเนาะผมก็อัพ INT นะครับอัพ INT เข้ามาประมาณแปดร้อยประมาณนี้เนาะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะไหวกับน้องเขาไหมอันนี้ก็น้องเขาอยู่ประมาณสามสิบอ่าสามสิบสี่ล้าน อ่าในส่วนของเมจิกนะครับแล้วก็ของผมเองเนี่ยอยู่ที่ประมาณยี่สิบเจ็ดล้านนะครับห่างกันประมาณเจ็ดล้านเลยนะเดี๋ยวเรามาลอง test กับน้องเขาครับว่าจะไหวไหมเดี๋ยวตอนนี้ผมขอบอกน้องเขาก่อนนะ เราจะ run กันสาม test ครับโดยที่ว่าถ้าผมแพ้ตาแรกเนี่ยผมจะ re status ใหม่ครับว่าผมจะลงไปในส่วนของ เอส ที อาร์ ครับเยอะกว่า เอ จี ไอ นะอืม เพราะว่าในส่วนเนี่ยผมได้ลอง test มาแล้วครับว่าถ้าเราอัพ เอ จี ไอ เยอะครับมันจะ bug แล้วมาทำให้อ่า เอ จี ไอ ของเราเนี่ยความเร็วโจมตีครับอยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่านะครับณปัจจุบันเนี่ยก็อัพเยอะนะ อัพประมาณ ห้าพันเก้าร้อย ครับคุณผู้ชมแล้วก็มันอยู่ความเร็วโจมตีตอนนี้อยู่ที่สองสี่ห้าบอกเลยว่าต่ำจัดๆนะ ตีกับเมจิกแล้วความเร็วสองสี่ห้าเนี่ยผมอาจจะใบเขาช้ามากๆนะครับจังหวะนี้เปิดไปเลยครับ จังหวะนี้สังเกตดูนะครับน้องเขามีอ่า skill เคียวนะครับเมจิกมี skill เคียวเนี่ยเป็นอะไรที่โคตรจะดีนะครับเป็นเป็น skill ที่สามารถปลดหลอดเหลือง เอส ดี ได้นะครับ จังหวะนี้น้องเขาก็ถูกฉีกกระชากนะครับตัวนี้เกาะเหลืองก็อยู่ปิ่มๆเหมือนกันแล้วนะทุกคน จังหวะนี้เลือดผมนะครับพลังชีวิตต่ำมากเลยนะครับทุกคนเลยครึ่งหลอดมาแล้วเนี่ยคุณผู้ชมเห็น skill สีม่วงไหม skill นี้แหละหากินของอาเมจิกเลยนะครับคนไหนที่มี แต้มอัพเยอะๆครับเอาไปลง INT เยอะๆก็จะได้ใน skill ของอ่าปลด เอส ดี นะครับจังหวะนี้ก็แพ้นะครับโดน เอส ดี ไปน้องๆเขาเหลืออยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชมอ่าลองดูนะ ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับที่น้องเขายังเหลืออยู่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมต้องขอน้องเขาก่อนนะครับว่าผมเนี่ยจะต้อง re status ใหม่นะครับคนไหนที่อยากรู้ status นะเดี๋ยวลองมาดูกันเลยนะครับว่าผมจะแบบไหนนะครับลองเอาไปทำตามกันได้นะครับเป็นแนวทางนะอาจจะไม่ต้องอัพตามผมทุก ทุกหน่วยทุกเม็ดเลยก็ได้นะประมาณเนี้ย คุณผู้ชมอาจจะไปดัดแปลงไป verify ใหม่ก็ได้นะครับตามฉบับของเพื่อนๆเนาะว่าเราเนี่ยต้องการทางไหนอะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นแนวทางเป็น guideline เนาะว่าที่ผมเนี่ยใช้ประมาณนี้นะอ่า อันนี้ก็ขออัพเป็นห้าหนึ่งหกศูนย์ครับความเร็วนะครับเพราะว่าจะได้อ่าในส่วนของการปลดนะครับอ่า skill หินความสงครามเนาะตรงนี้ก็คือใบนั่นเองนะเราก็จะเอาแค่ว่าเฮ้ยเราใบได้อะไรประมาณเนี้ยใช้ skill กระทืบได้นะครับจังหวะอ่าห้าหนึ่งหกศูนย์เนาะ อ่าแล้วก็ในส่วนของ เอส ที อาร์ นะครับผมจะใส่ไปทั้งหมดเลยเนาะเพราะว่าการที่เราใส่ เอ จี ไอ เยอะเกินไปครับมันทำให้ความเร็วโจมตีครับเรา bug นะฮะ ทำให้เราเนี่ยเฮ้ยตีช้าลงนะครับทั้งๆที่ทำไมเราอัพไปโคตรจะเยอะเลยคุณผู้ชมแต่มันตีช้าเออเดี๋ยวเรามาดูกันนะ อ่าขณะนี้นะความเร็วโจมตีผมนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับตอนนี้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบหกเลยนะอืม เร็วกว่าตอนแรกนะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยมันเร็วอยู่ที่สองสี่ห้าคุณผู้ชม อ่าแต่ว่าผมเอง ไม่ได้เปิดให้คุณผู้ชมดูเนาะตอนแรกมันอยู่ที่สองสี่ห้าครับคุณผู้ชมอืม แล้วก็ตอนเนี้ยคือหลังจากที่เรารับอัพใหม่ครับก็คือใช้ห้าหกศูนย์นะครับแล้วก็ เอ ที อาร์ ทั้งหมดนะ ผมก็จะได้ความเร็วมาค่อนข้างเยอะนะครับอ่า อ่าจังหวะนี้จะลองไป fight ใหม่นะครับสำหรับสามห้าหกนะครับความเร็วโจมตีของผมนะว่าจะไหวกับน้องเขาหรือเปล่านะครับอืมไป เดี๋ยวจังหวะนี้จะขอน้องเขาก่อนนะครับว่าให้น้องเขาเนี่ยอ่า มา มาหาเราก่อนนะจังหวะนี้น้องเขาหายไปไหนไม่รู้นะคุณผู้ชมจังหวะนี้น่าจะไปตีบอสปุพการหรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอน้องเขามาก่อนสักครู่นะ อ่ะขณะที่น้องเขามาเดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนเนาะว่าเพื่อนๆเนี่ยอัพกันแบบไหนกันบ้างนะครับพอดีมีคนถามเข้ามาช่องทาง YouTube ครับคอมเมนต์นะค่อนข้างเยอะอ้าวน้องเข้ามาพอดีเลยอาจจะได้ fight เลยนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องรอแล้วไปเดี๋ยวเรามาดูนะครับอีกสอง run นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่า run แรกเนี่ยลองจำดูนะพลังชีวิตน้องเขาเหลืออยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับเดี๋ยวเราลองมาดู run ที่สองนะครับว่าจะดีกว่าเดิมไหมแล้วลองถามน้องเขาดูนะครับว่าดีกว่าเดิมหรือเปล่านะครับจังหวะนี้เปิดไปแล้วครับหนึ่งไม่รอแล้วนะคุณผู้ชมจังหวะนี้สังเกตหลอดเหลืองน้องครับยุบโคตรเยอะนะแต่วันนี้เอ็ดดีน้องเขาโดนทะลุทะลวงนะครับโดนฉีกกระชากค่อนข้างที่จะแรงนะครับเพราะว่าผมเนี่ยอัพความเร็วมาเพิ่มนะครับยี่สิบเจ็ดล้านครับ V สามสิบสี่ล้านนะครับ ไหนยี่สิบเจ็ดล้านนะครับอ่าเมจิกสามสิบสี่ล้านจังหวะนี้ลองดวลไปดูครับจังหวะนี้เลือดน้องเหลือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคุณผู้ชม อ่ะเลือดเรายังเหลือเยอะอยู่ครับอาจจะอาจจะมีหวังนะครับที่จะชนะน้องเขาได้นะครับถ้าเทวทูตผมติดนะครับคุณผู้ชมถ้าเทวทูตผมติดแล้วก็ทำการฉีกกระชากนะครับแต่สำคัญเลยเราจะต้องหลบ skill เขียวให้ได้เห็นไหม skill เขียวสีม่วงเนี่ยมันทำแบบ มันทำความเสียหายค่อนข้างที่จะเยอะครับคุณผู้ชมแปลว่าน้องเขาเนี่ยต้องเลย บี สิบเอ็ด มาแน่นอนนะครับจังหวะนี้ก็เรียบร้อยดีนะครับเราตอนนี้น้องเขาเหลือ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเราลองมาดู status ใหม่เนาะ จังหวะนี้น้องเขาเหลือ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมน้องเขาเหลือ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ เออแปลว่าน้องเขาเนี่ย ก็รู้สึกว่าปิ่มๆเหมือนกันนะคะเออหลังจากที่เรารี status มาใหม่แล้วครับคุณผู้ชม แปลว่าดีกว่าเดิมนะเพราะตอนแรกอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เราทำความเสียหายได้นะครับอ่าแต่ว่าหลังจากที่เรารี status ใหม่ครับผมเปลี่ยนอ่า เอ ที ไอ เอ จี ไอ ใหม่เนาะอ่าลบ INT ออกนะครับจังหวะแรกมันมี INT อยู่ประมาณแปดร้อยครับอ่าหลังจากที่เราอ่าผมมาได้ INT มาจากอ่า บี สิบเอ็ด ครับแล้วผมก็เอาไปลง INT หมดเลย อ่ามันทำให้เราเนี่ยเออโจมตีน้องเขานะครับ skill ก็เหมือนจะแรงขึ้นเนาะแต่ว่าก็ไม่ไหวนะฮะ จังหวะนี้ก็ลองเช็คของน้องเขาดูครับสามสิบสี่ล้านยี่สิบเจ็ดล้านนะครับมีของนะน้องเขาทบตันทุกอย่างเลยนะแต่ว่าผมเองอะไม่ตันนะเพราะว่าไม่ค่อยจะมีอ่าเพชรอัพนะครับเพราะว่าผมเอาไปเปิดเป็น guideline เพื่อนนะครับหมดไปประมาณสองล้านเพชรและไม่มีเพชรมาทบของอุปกรณ์ผมเลย เพราะว่าทำเป็น guideline ค่อนข้างเยอะครับ บางคนอาจจะถามว่าเฮ้ยทำไม V เยอะแล้ว ของไม่ตันพลังแค่นี้นะครับเพราะว่าผมเติมเพชรมาเนี่ยผมก็เปิดกิจหมดเลยนะ อาจจะเกลือบ้างอะไรบ้างนะครับก็คือถ้ามีเพชรระดับที่แบบว่าที่ล้านสองล้านเนี่ยผมผมควรที่จะทบของตันแล้วเว้ยอ่าแล้วก็นี้น้องเขาก็มีโอ้โห ของที่ดีกว่าผมค่อนข้างเยอะนะ อ่าแต่ว่าอ่าสิ่งที่น้องเขาไม่มีก็คืออ่าไวเวเนียมนะฮะอ่า เพราะว่าผมอาจจะได้เปรียบในเรื่องของไวเบนะฮะอ่าผมมีดาบเซตสองข้างเนาะแล้วก็ชุดประมาณ สองสาม ชิ้นนะฮะอ่าสำหรับตัวผมนะ เดี๋ยวเรามา run test สุดท้ายกันนะครับ ว่าการันตีนะครับว่าไอ้รอบที่ผมทำความเสียหายน้องเขาเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับมันฟลุกหรือเปล่านะครับอืม เดี๋ยวเราลองมาดูอีกหนึ่ง run สุดท้ายนะครับหนึ่ง test สุดท้ายนะครับว่าจะไหวหรือเปล่าจังหวะนี้เปิดหนึ่งไปแล้วครับไม่รอแล้วนะจังหวะนี้น้องเขาเหลือครึ่งหลอดแล้วครับ เอส ดี ผมกับน้องเขาตัวนี้เท่ากันเลยนะครับคุณผู้ชมแต่ว่ารู้สึกว่า เอส ดี เราจะลดลงเยอะกว่าเมจิกนะครับจังหวะนี้ เอส ดี เราใกล้จะหมดแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าจังหวะนี้เราทำการฉีกกระชากน้องเขาไม่ติดเลยนะครับบอกเลยว่าหลบหลีกน้องเขาค่อนข้างดีนะจังหวะนี้เลือดเราเหลือปิ่มนะครับจังหวะนี้จะลองทนสู้ดูนะครับจังหวะนี้คุณผู้ชมจังหวะนี้น้องเขาปัดเคียวอีกแล้วนะครับโอ้โหการปัดเคียวแต่ละครั้งของเมจิกนะผมจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่รุนแรงมากนะครับจากประสบการณ์ที่ผมเป็น main เมจิกนะครับจังหวะนี้เทวทูตติดนะครับบอกเลยว่าอาจจะ fight ได้ต่อครับยืนได้อีกระยะหนึ่งนะแต่ว่าอาจจะไม่ win นะฮะคุณผู้ชมจังหวะนี้เหลือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วน้องเขามี regen ขึ้นมานะครับเหลือที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับอ่า น้องเขามี regen นะครับตรงนี้ก็ได้อ่าเลือดปัจจุบันนะครับอยู่ที่อ่า ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับของน้องเขาเนาะอ่าโอเคนะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากที่เรารี status ใหม่นะครับคนไหนที่อยากสอบถาม status ก็ลองเอาไปทำตามดูได้เนาะในเรื่องของ เอส ที ไอ จี ไอ ต่างๆนะครับหลังจากที่ผมเอา INT ออกนะครับผมก็สามารถตีน้องเขาได้ อ่าพลังชีวิตน้องเขาเหลือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากที่ผมตอนใส่ INT นะครับ ก็ทำความเสียหายอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแปลว่าการที่ผมอ่าอัพ เอส ที อาร์ นะครับนำแล้วก็ตามด้วย เอ จี ไอ เนี่ยมันทำความเสียหายอ่าให้เมจิกนะครับได้มากขึ้นเนาะอ่าทำเสียหายกับคู่ต่อสู้ครับได้มากขึ้นนะครับอืมหลังจากที่ผมเปลี่ยน status ใหม่เนาะอืม เดี๋ยวลองมาถามน้องเขาดูนะครับว่าตอนแรกเป็นยังไงบ้าง ตอนแรกเนี่ยมันเป็นความเร็วอยู่ที่สองสี่ห้าคุณผู้ชมแล้วก็ตอนหลังเนี่ยเรามาเปลี่ยน เอ ที อาร์ กับ เอ จี ไอ ใหม่ลบ INT ออก มันทำให้ความเร็วของผมณปัจจุบันนะครับอยู่ที่สามห้าหกเว้ยคือเร็วมา คือเร็วมาเป็นร้อยกว่าเลยอะความเร็วเพิ่มมาเป็นร้อยกว่าเลยคุณผู้ชมแปลว่าเราจะทำการตีติดใบได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะทำการฉีกกระชากได้มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าเราโจมตีเร็วนะครับการที่โจมตีช้าเนี่ยมันเป็นอะไรที่แย่มากสำหรับไหนนะครับเพราะว่า เราเองอาจจะโดนเมจิกนะครับทำการ ปลดหลอดเหลืองนะครับ มันมี skill ทะลุ เอส ดี อยู่นะครับคุณผู้ชมก็คือ skill ปัดเคียวเนี่ยตอนที่ผมใช้อยู่ผมปัดแต่ละทีเนี่ยบอกเลยว่าหน้าสั่นนะครับน้องเขาอาจจะอัพในส่วนของ เอส ที อาร์ นะครับแล้วก็ทิ้ง เอ จี ไอ ประมาณ สองพัน กว่าที่เหลือก็น่าจะลง INT นะครับดูจากทรงนะแต่ว่าเนี่ยคือผมเดานะว่าน้องเขาอัพแบบไหนเราไม่ได้ถามนะครับแต่ถ้าน้องกันดั้มดูอยู่นะครับก็ลองมาคอมเมนต์กันนะครับว่าน้องกันดั้มเนี่ยอัพแบบไหนกันบ้างนะครับแล้วสิ่งที่ผมพูดไปครับมันถูกต้องหรือเปล่านะน้องเขาอาจจะอัพ เอ จี ไอ มาประมาณ ห้าหนึ่งเก้าศูนย์ หรือเปล่านะประมาณเนี้ยคือเป็น skill ที่สามารถปลด skill ผสมได้นะฮะแล้วก็ในส่วนของความเร็วของน้องเขาเนี่ย เอ จี ไอ น่าจะอยู่ประมาณ สองพัน กว่าคุณผู้ชมน่าจะประมาณนี้เนาะ แต่ว่าถ้าผิดประการใดนะครับน้องก็อาจจะมาคอมเมนต์ได้นะครับให้น้องเข้ามาคอมเมนต์นะครับมาบอกคุณผู้ชมนะว่าน้องอัพแบบไหนอะไรยังไงนะครับแต่ว่าเราเองอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ล้าน V สามสิบสี่ ล้านตัวนี้ทำได้ขนาดเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมแล้วนะครับคุณผู้ชมอ่า หลังจากนี้นะครับก็คืออาจจะต้องไล่นะครับพลังนะครับอ่าให้สูสีกันนะครับ อาจจะ สามสิบ ล้านหรือ สามสิบสาม ล้านอะไรประมาณนี้นะครับ อาจจะไหวกับน้องเขาเนาะถ้าน้องเขาอยู่ที่ สามสิบสี่ ล้านนะครับ เรา สามสิบ สามสิบ ล้าน สามสิบ ล้านน่าจะไหวนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ล้านนะครับ ก็รู้สึกว่าห่างเกินไปเนาะนี่ก็เป็นแนวทางในการอัพเนาะ เอ ที อาร์ ประมาณ เจ็ดพัน กว่าเนาะอ่าแล้วก็ เอ จี ไอ ประมาณแค่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ หกสิบ เนาะแค่ปลดล็อกอ่าหินผลสงครามหรือว่า skill ใบนะครับ อ่าแล้วก็ วี ที กับ R I N นะครับไม่ใช้เลยเนาะอันนี้คือปล่อยมาให้มันเป็น basic ของมันเลยนะครับ พยายาม เอส ที อาร์ เยอะๆนะครับ เพราะว่า เอส ที อาร์ เนี่ยมันดีกับไหนมากๆเลยนะครับทำการฉีกกระชากนะครับ แล้วก็ทำการตีทะลุทะลวงนะครับทะลุหลอดเหลืองนั่นเองนะครับสำหรับคนไหนที่ถามเข้ามานะครับ ก็อัพประมาณนี้เนาะแล้วก็ส่วน passive ข้างหลังเนี่ยก็จะได้ค่าประมาณนี้เลยนะครับอลองรับชมดูนะ อ่าอันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ที่ผมเข้ามาเนาะมาทำคลิปเป็นแนวทางเป็น guideline ให้เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาสอบถามนะครับว่าจะอัพแบบไหนดีใช้ยังไงดีนะวันนี้ก็ได้ทำคลิปมาให้รับชมแล้วเนาะว่าอัพแบบไหนดีนะครับ หลังจากที่ผมอัพ INT ความเร็ว สองสี่ห้า ก็ไม่ไหวกับน้องเขานะครับ หลังจากที่ผมเปลี่ยน status ใหม่นะอ่าเอา เอ จี ไอ นะครับ แล้วก็ เอส ที อาร์ นะครับทำให้ผมเนี่ยทำความเสียหายกับน้องเขาได้มากยิ่งขึ้นนะครับอืม ไนท์ยี่สิบเจ็ด ล้านนะครับ V Magic สามสิบสี่ ล้านก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะมันเลยนะครับผู้ชมนะครับ เป็นอะไรที่ดูเดือดเลยนะ เพราะว่าไนท์เองก็เป็นตัว พี วี พี เก่งครับ แล้วก็ Magic เองก็เป็นตัวที่ balance นะครับ มี เขาสามารถ พี วี พี ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็คือ skill ของเขาแรงนะครับ เขาเก่งทุกทางอยู่แล้วเนาะอ่าวันนี้ก็เป็น guideline ให้เพื่อนแล้วนะครับ วันนี้ก็อยากทำตามก็ลองไปปรับปรุงกันได้นะครับ คนไหนที่ไม่อยากทำเหมือนผมเป๊ะๆก็สามารถ Verify ได้นะครับ ตามใจชอบเลยนะว่าอยากเร็วเท่าไหร่อยาก เอส อาร์ เท่าไหร่นะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ อุปกรณ์ต้องมี S พี ดี บวกเจ็ดเนาะอ่ามี speed นะครับอ่า Attack Speed บวกเจ็ดเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ คนไหนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อยากให้ผมทำคลิปอะไรต่อไปนะครับ แนะนำแนวทางไหนนะครับ ก็คอมเมนต์ได้ ใต้ YouTube ได้เลยนะครับ แล้วก็รวมไปถึง ไลน์ แอดนะครับ แล้วก็แชท Facebook ส่วนตัวนะครับรวมไปถึงอ่า MU Group นะครับ ก็สามารถเข้าไปพิมพ์คอมเมนต์ใต้โพสต์ของผมได้นะครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ